ฉันลูกสาวตะแหวงบ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณทำนาทำไรไปวันๆแต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลงเขาเรียกฉันว่าอีแวว ลูกสาวยายแต๋วนั้นร้องเพลงเก่ง เมืองสุพรรณไม่เคยหวังแวงถ้าฉันร้องเพลงทุกคนต้องชอบกัน อีแววเมืองสุพรรณอีแววเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงของฉันดังระเบิดไกล ใครๆเขาก็เชิญก็จ้างไม่เคยยืนว่างใครจ้างฉันก็ไป งานบุญงานบวชงานแต่งเลื่อนยศตำแหน่งอะไรว่าขึ้นบ้านใหม่ ไม่เคยไม่เคยของขัดถ้าใครให้อาจพันสองพันฉันก็ไป อีแววลูกสาวตะแหวงค่าตัวไม่แพงฉันมาจ้างได้ แต่งานบวชหน้าไกลๆถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ก่อนเลยคุณลุงคุณป้าเขาจะว่าอย่างไรบ้าง
แวววาวจ๋าจริงๆแล้ววันนี้หนูทำได้ได้อาจจะคุยไม่ค่อยเก่งเนาะแต่เห็นความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงเลยนะในวันนี้นะครับ
แวววาวอะเวลาอยู่ที่โรงเรียนหนูได้ทำกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนบ้างคะลูก
เป็นตัวแทนร้องเพลงแล้วก็เต้น รำด้วยค่ะ
เต้นด้วยเหรอ สเต็ปแวววาวเต้นอะได้ไหมคะลูกโชว์นิดนึง
ว้าว
เฮ้ยได้นะได้นะ
ได้นะเนี่ย เป็นสมกับเป็นเด็กกิจกรรมจริงๆเลยอะร้องก็ได้เต้นก็ได้
เก้าขวบ
ป้าตั๊กพอใจในผลงานนะลูกข้อผิดพลาดน้อยมาก
ในการร้องก็จะมีบ้างนะคะบางคำที่มันอาจจะ กำลังไม่ถึงปุ๊บเสียงมันจะแผ่วลงมานิดนึงเอาให้สนุกกว่านี้อีกนิดเดียวเท่านั้นเองหนูก็จะดีมากเลยลูก